สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผจญภัยที่บ้านนอกนะครับวันนี้ มาตีมิ้มหมายเดิมทุกคนหมายที่ว่าผมเขียนว่าอะไรนะหมู่บ้านมิ้มครับนี่ โซนนี้ นะครับ มาดูว่าตีรอบ2เนี่ยคือมีคนหาอยู่แล้วแหละ หาเยอะครับแถวนี้มาดูว่ามันจะได้ไหมนะครับแต่วันนี้ก็คือ ผมเอา ที่ลงควันมาแต่ประเด็นคือ ไม่ ไอกากอะไรวะ ใยมะพร้าวอะไรสักอย่างเนี่ยเรียกว่าอะไรกากมะพร้าวอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ไม่มีมันเปียกมันมีตอนเปียกเปียกหมดเลยฝนตกเมื่อวานเปียกหมดเลยผมตากไว้เปียกหมดเลย ผมต้องใช้ธูปแทน มาลุ้นกันว่า จะเป็นยังไงเพราะว่าผึ้งไอ้มิ้มที่เนี่ยดุมากครับบ้านผมเนี่ยถ้าอยู่ใกล้มันก็จะต่อยเนี่ย มาดูว่าใช้ธูปครั้งแรกของผมจะเป็นยังไงนะครับ ใช้ธูปครั้งแรกของผมจะเป็นยังไง เสียวๆอยู่เหมือนกันทุกคนโอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้เจอรังแรกแล้วนะครับกอไผ่ครับ อันนี้รอยที่ผมตีครั้งที่แล้ว พอผมมาดูดีๆก็มีอีกรังหนึ่งแต่รังเล็กไม่ใหญ่ <laughs> ไม่ใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะรอดไหมธูปของเรานะครับ เสียวไส้ไม่รู้จะทำยังไงโอเคผมขอเปิดทางแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้โอ้ย้อนแสงนิดนึงครับ ผมส่งธูปไปแล้วนะ ผมไม่รู้ว่าต้องใช้กี่ธูป รังใหญ่ขนาดไหนต้องใช้เท่าไหร่นะครับ แต่ผมกลัวโดนต่อย <laughs> ผมเลยส่งธูปไปก่อน เดี๋ยวจะปีนขึ้นไปครับ แล้วก็เข้าไปตัดนะครับไม่น่าจะยากเท่าไหร่แต่ปัญหาตอนปีนนี่แหละดู มันจะปีนยังไงเนี่ย โอเคทุกคน โอ้ยจะรอดไหมเนาะโอเคครับรอแป๊บหนึ่งนะเจอข้างล่างครับ ได้มาแล้วครับโอ้โหรังโอเคกำลังใช้ได้ครับ ไม่ได้เกินไปไม่ใหญ่เกินไปครับ ไม่ได้เกินไป <laughs> ไม่ใหญ่เกินไปไม่ได้เกินไปครับ โคตรทุลักทุเลเลยทุกคน ธูปดับ ดู ธูปดับแล้วก็หล่น อะไรก็ไม่รู้ <laughs> คนไม่เคยใช้ธูปครับ เจอรังที่2ครับ น้ำหวานก็พอมีอยู่ ตีดีไหมเนาะเนี่ย <laughs> มันเล็กไปครับ คือมันผมเอาไปปาดน้ำหวานแล้วมันไม่คุ้มครับ เพราะผมขายได้เฉพาะหัวน้ำหวานไงผมขายเฉพาะน้ำหวานของผึ้งครับ ต้องเอาไปคั้นอะไรเงี้ย รังมันเล็กไปครับ นี่รังที่2นะ ทำดูอีกรังหนึ่งนี่อยู่ตรงข้ามกันเลยทุกคน นี่ก็เล็กเหมือนกัน ตีง่ายเหมือนกันครับ ดูโอ้เสียดายทุกคน นี่ โอเคผมไม่เอานะครับคือ ผมเคยตีไปแล้วแบบเนี้ย <coughs> พอไปปาดแล้วโอ้เสียดายมากเลยได้น้ำหวานนิดเดียวเองครับ เนี่ยก็เลยไม่เอาดีกว่า บอกตัวเองว่าเอ้ยตรงนี้ไม่เอาดีกว่าครับ อันนี้ก็จะไม่เอานะครับทุกคน เพราะว่าของผมขายได้เฉพาะหัวน้ำหวานนะครับรังไม่มีใครซื้อนะครับที่บ้านผม ถ้าเอาไปตลาดก็มีคนซื้อน่าจะมีคนซื้ออยู่ แต่ผมไม่สามารถที่จะรักษาสภาพได้เหมือนเดิมครับ เละหมดอ่ะเลยไม่เอาดีกว่าครับถ้าใครมาเจอก็ จะตีก็ตี <laughs> แต่ผมไม่เอาครับโอเคหารังต่อไปดีกว่าครับหารังที่ใหญ่กว่านี้เจออีกแล้วครับทุกคน รังนี้แต่รังนี้น่าจะพอได้อยู่ครับ ดูแล้วน่าจะพอได้อยู่อ่ะ โอเคครับดูจากหัวน้ำหวานนะครับ เสียดายวันนี้ยังไม่เจอรังใหญ่เลย โอเคครับเดี๋ยวขอเวลาตีแป๊บหนึ่งครับ โอ้ทุกคนดู มดแดงโอ้ โอ้กัดหน้า โอ้ โอ้ เข้าไปในกัดกางเกงอีกโอ้ โอ้สุดยอดเลยทุกคน อยู่ติดรังมดแดงครับ โอ้ โอ้ได้มาแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายดูเพราะว่าติดมดแดงทุกคน โอ้ โอ้โห โอ้โห สุดยอดเลยทุกคน โอ้โหเดี๋ยวให้ดูหัวน้ำหวานครับ สวยอยู่นะ ใช้ได้อยู่ครับ แล้วก็โอเคอยู่ โอเคถ้าผมเอาไปไว้เหมือนเดิมเนี่ยมดแดงกินแน่นอนครับ มดแดงกินหลังท่านแน่นอนเดี๋ยวเอากลับไปเลยดีกว่าครับหลังนี้ โอเค ไปต่อครับ ออกจากตรงนี้ดีกว่า โอเคครับเจอรังที่3นะครับ แต่ไม่ตีนะทุกคนผมลมควันดูแล้ว หัวน้ำหวานมีแค่ฉึกเดียวแล้วเป็นรังไขว้เดียวครับ ไขว้ไปไขว้มา แป๊บๆเนี่ยเขาไขว้ เนี่ยครับ ไขว้เป็นตัวเอ็กเลย หัวน้ำหวานมีอยู่ข้างบนอยู่ก็ฉึกหนึ่งผมไม่เอาดีกว่าครับ ปล่อยเขาทำรังต่อไปครับ กองนี้ผมเคยได้2รังนะ คลิปแรกที่ว่ามาหาดงมิ้ม EP 1ครับ ใครได้ดูนี่คือจะเห็นว่ากองเนี้ยผมมี2รังนะครับได้มา2รัง นี่มาเจอรังหนึ่งแต่ว่าหัวน้ำหวานเขาเล็กนิดเดียวเองครับ ไม่เอาดีกว่าครับ ไม่คุ้มครับเวลาปาดหัวน้ำหวานมาโอเคไปดีกว่าครับ เจออีกแล้วครับทุกคน นี่ครับ <laughs> จะพูดยังไงดีทำไมผมเจอแต่รังเล็กอ้าวไม่รังไม่มีรังใหญ่เลยทุกคน โอ้แต่อันนี้หัวน้ำหวานเขาได้อยู่นะ เฮ้ยรังใหญ่ไม่เจอเลยครับ รังใหญ่ไม่เจอเลยทุกคนเจอแต่รังเล็ก อะไรกันครับเนี่ยโอ้ฝนก็จะตก เฮ้ยดูทุกคน ดูเมฆดำมาแล้ว ภารกิจผมจะจบไปเนี่ย เฮ้ยทุกคนไปตีเลยดีกว่า เดี๋ยวช้าอยู่เลย โอ้ ฟ้าฝนโอเค คน <laughs> ได้รังเล็ก เอ้ยไม่ใช่ผจญภัยที่บ้านนอกผจญภัยที่บ้านนอกตั้งรังใหญ่ๆรังเล็กๆนิดเดียวเองทุกคนโอเคไป ฝนก็จะตกแล้วทุกคน โอเคครับมาตีรังที่3ครับ ที่4 3หรือ4เนี่ยที่4มั้ง รังไม่ใหญ่มากครับทุกคนรังนี้ผมเจอ มันนานมาแล้วนะครับ ตอนนั้นเจอรังนิดนึงตอนนี้ก็ขยายใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง <laughs> วันนี้เจอแต่รังเล็กๆทุกคนฝนก็จะตกแล้วโอ้ เกินโอเคทุกคนตีแป๊บนึง เรียบร้อยอานุภาพธูป โดนมิ้มต่อยปาก <laughs> โดนฝ่ามืออีกแม่หนึ่ง นี่ครับรังเขา <laughs> ได้แต่รังเล็กๆเท่านั้นเลยทุกคน โอเคเดี๋ยววันนี้ผมกลับเลยแล้วกัน ฝนจะตกแล้วครับอีกประมาณ5 นาทีก็น่าจะตกแล้ว เดี๋ยวผมกลับไปกินรังผึ้งที่บ้านดีกว่ารังมิ้มที่บ้านดีกว่าครับ ไปเจอกันที่บ้านครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่บ้านแล้ววันนี้ ภารกิจยกเลิกตอนประมาณบ่าย 2กว่าๆนะครับโดนฝนไล่ฝนตกหนักมาก เดี๋ยวคืนนี้ต้องไปส่องเขียดด้วยก็สรุปภารกิจวันนี้ก็ได้มา4รังเจอรังที่แบบ รังขนาดเนี้ย ที่มันไม่ใหญ่นะที่ผม เจอรังขนาดเนี้ย ที่ไม่ใหญ่เนี่ย ไม่ใหญ่เนอะที่ว่าเรียกอะไรมิ้มหอยโข่งอะอะไรผมไม่รู้อะแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับผมไม่ทราบไม่แน่ใจ ประมาณ 5-6 รังที่ผมไม่ได้เอาทั้งที่ได้ถ่ายแล้วก็ไม่ได้ถ่าย นะครับ ก็ได้มา4รังก็ได้เกือบ10รังแหละไอ้ดงมิ้มเนี่ยก็คือเยอะจริงแต่ว่า มันมีรอยตีอยู่แล้วนะคือมิ้มก็เพิ่งไปเกาะใหม่เลยแบบ รังจะหย่อนเนี่ยฮะ เสียดายอยู่นะทุกคนแต่ว่า ช่วยอะไรไม่ได้นะ ถ้าได้จะรังใหญ่ๆนะโอ้โห น่าจะได้อีกขวดหนึ่งอะท่านทั้งหมดเลยนะถ้าทั้งหมดที่เจอนะ แต่อย่างว่าแหละและอย่างนี้คือ ฝนไล่ด้วยแล้วได้มาแค่4รัง นะครับ แต่มา4รังได้โอเคเดี๋ยว เอารังนี้มา แล้วก็ไอ้ทฤษฎีธูปของผมเนี่ยที่ผมใช้เนี่ย คนอื่นเป็นไงไม่รู้ <laughs> แต่ผมโดนนะโดนตรงนี้ นะครับแล้วก็ฝ่ามือ นะครับ ก็2ตัวโดน2ตัวพร้อมกันเลยปากปาก เรียบร้อยผมหงายเลยใส่ ปึ้งเข้าไป หงายเลย หน้านี่หงายเลยไปโอ้โหเรียบร้อยธูปนะโอเค ก็มาล้างแค้นนะครับ กินมิ้ม กับน้ำหวานนี่น้ำหวานนี่ถ้าเกิดเอาไปคั้นนี่คือได้เยอะนะแต่ว่า เอา ตอบแทนตัวเองสักหน่อยไม่ได้กินนานนะทุกคน โอ้โหน้ำหวานเยิ้มๆ หวานหวานหวาน โคตรฟินอ่ะ อร่อยมากคุณ อย่าลืมนะครับน้ำผึ้งผมนะครับ ผมขายขวดละ400ใครสนใจก็สามารถสั่งได้ครับตอนนี้ยังพอมีอยู่บ้าง นะครับ จะส่ง450 บาทนะครับ คนที่2ก็450 บาทคนที่3ฟรีนะครับ3ขวดขึ้นไปฟรี นะครับผมมีใครจะส่ง โอ้ <laughs> ขนมปังตก
ไม่ใช่ตด
<laughs> พี่เหรอ สาวของพี่ <laughs> โอ้ทุกคน โอ้ พึ่ง ถ้าเอาไปย่างโรยเกลือนิดนึงอ่ะ อร่อยอย่างนี้เลย อันนี้คือกินสดไง กินไปด้วยลูกขี้ไปด้วย แก้ว โอ้โหลมเย็นลมหนาว เดี๋ยวคืนนี้จะไปจับเขียด เดี๋ยวจะเอาคลิปให้ดูไม่รู้จะถ่ายได้ดีขนาดไหนผมไม่มีโกโปรไง มีแต่โทรศัพท์เดี๋ยวเราศึกษาดูครับว่า ถ่ายจากโทรศัพท์เนี่ยตอนคืนเขาจะถ่ายยังไง นะครับใครมีเทคนิคดีๆในการถ่ายตอนคืนนะครับถ่ายคลิปตอนคืนบอกผมด้วยนะครับผมทำไม่เป็น
เหลือแค่
เหลือฉันด้วย อยากกินอ่ะ ตอนถามกินไหมไม่กิน
ก็ไม่อยากตอนนี้อยากเลย
โอ้โห ดูครับ ไอ้คนเดี๋ยวหมด อร่อยมาก ฟินจริงๆทุกคน อีกสักคำหนึ่งคำหนึ่ง
อ๋อ
หวานเจี๊ยบ แบบความหวานจากธรรมชาติอ่ะ ยอด โอเค ก็ ประมาณนี้ ก็ ฝากติดตามกดไลค์แชร์กับคลิปนี้ด้วยครับ มันจะปาก
ทำไมไม่คายออกแล้วค่อยพูดอ่ะ
ไม่
ตัดออกเลย คายออกแล้วค่อยพูด ไม่มีมารยาทเลย
มาก โอเคประมาณนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์แชร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย